รังสีรักษาคือการใช้รังสีเอ็กซเรย์พลังงานสูง ฉายไปยังผู้ป่วยเพื่อรักษาโรคต่างๆนะคะ ข้อบ่งชี้ส่วนใหญ่ของรังสีรักษาก็จะเป็นการรักษามะเร็งค่ะ สามารถเป็นการรักษาหลัก หรือการรักษาร่วมกับการผ่าตัด หรือการให้เคมีบำบัดก็ได้ค่ะ ดังนั้นในปัจจุบันมีผู้ป่วยจำนวนมากที่เป็นมะเร็งแล้วก็ต้องเข้ารับการฉายรังสีนะคะ แต่ในประเทศไทยยังมีเครื่องฉายรังสีให้บริการอยู่ค่อนข้างน้อย เพราะฉะนั้นผู้ป่วยกลุ่มนี้ก็ยังต้องรอรับบริการค่อนข้างนานค่ะ ในตอนนี้นะคะทางหน่วยรังสีรักษาของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ มีเครื่องฉายรังสีให้บริการทั้งหมด สี่ เครื่องค่ะ โดยให้บริการฉายรังสีผู้ป่วยประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ คนต่อวัน มีเครื่องฉายรังสีโมเดลแบบเกลียวหมุน โทโมเทอราปีทั้งหมด สาม เครื่องค่ะ เครื่องแรกของเราเปิดให้บริการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และก็ถือเป็นเครื่องฉายรังสีแบบเกลียวหมุนเครื่องแรกในประเทศไทยอีกด้วยนะคะ ล่าสุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทางคณะได้เปิดให้บริการเครื่องฉายรังสีแบบเกลียวหมุนเครื่องที่ สาม โดยใช้เป็นเครื่องรุ่นใหม่ล่าสุดนะคะ ก็คือ Radixact เอ็กซ์ ไนน์ ค่ะ เครื่องฉายรังสีแบบเกลียวหมุนนะคะ เป็นเครื่องฉายรังสีชนิดเดียว ที่มีแนวคิดรวมเอาเครื่องฉายรังสีกับเครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ไว้ด้วยกัน ทำให้เราสามารถทวนสอบตำแหน่งผู้ป่วยก่อนการฉายรังสีได้ทุกครั้งค่ะ นอกจากนี้เครื่องฉายแบบเกลียวหมุนยังเป็นเครื่องโมเดลเดียวที่สามารถฉายรังสีที่มีรอยโรคยาวถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตรได้ในครั้งเดียวค่ะและเครื่องรุ่นใหม่ล่าสุดของเรา Radixact เอ็กซ์ ไนน์ นะคะ ยังมีประสิทธิภาพและก็ความแม่นยำที่สูงยิ่งขึ้น แล้วก็ใช้เวลาในการฉายรังสีต่อเคสลดลง ทำให้บริการผู้ป่วยได้รวดเร็วยิ่งขึ้นด้วยค่ะ เครื่องยังมาพร้อมกับระบบซิงโครนีที่ทำการตรวจจับการเคลื่อนไหวของก้อนมะเร็งในระหว่างการฉายรังสี เพื่อให้เกิดความแม่นยำสูงสุดค่ะ ในตอนนี้นะคะ คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ถือเป็นโรงเรียนแพทย์และโรงพยาบาลแห่งเดียว ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่มีเครื่องฉายรังสีแบบเกลียวหมุนถึง สาม เครื่องด้วยกัน แล้วก็เป็นระบบที่ทันสมัยที่สุด ถือเป็นศูนย์เครื่องฉายรังสีแบบเกลียวหมุน แห่งเดียวในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ ด้วยอุปกรณ์แล้วก็เครื่องมือที่ครบครันทันสมัย ทำให้ปัจจุบันหน่วยของเราถือเป็นสถาบันที่มีความก้าวหน้าทางรังสีรักษามากที่สุดในภาคเหนือ
หน่วยรังสีรักษาของเรามีอาจารย์แพทย์เฉพาะทางผู้เชี่ยวชาญทางด้านการฉายรังสีรักษาและมะเร็งวิทยา ซึ่งสามารถให้บริการครอบคลุมโรคมะเร็งทุกโรคที่จำเป็นต้องฉายรังสีรักษา นอกจากนั้นเรายังมีความเชี่ยวชาญและก็ประสบการณ์เป็นอย่างสูงในการฉายรังสีรักษาด้วยเทคนิคพิเศษ นอกจากศักยภาพของบุคลากรและเครื่องมือที่ทางหน่วยรังสีรักษาของเรามีแล้ว เรายังมุ่งเน้นการทำงานเป็นทีม เพื่อให้บริการผู้ป่วยอย่างครบวงจร เพื่อให้ผู้ป่วยได้รับบริการระดับมาตรฐานสากล เนื่องจากนโยบายโรคมะเร็งไปรับบริการที่ไหนก็ได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายของสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช.ทำให้ผู้ป่วยสิทธิ์หลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สิทธิ์บัตรทองหรือสิทธิ์สามสิบบาท สามารถเข้ารับบริการที่หน่วยบริการที่สามารถให้บริการในการฉายรังสีรักษาโรคมะเร็งที่ไหนก็ได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย โดยไม่ต้องใช้ใบส่งตัวทางโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ของเรา มีความพร้อมที่จะให้บริการการฉายรังสีรักษา เพื่อเพิ่มโอกาสในการเข้าถึงการรับบริการของผู้ป่วย ทำให้ผู้ป่วยได้รับการบริการอย่างสะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้น
เราให้ความมั่นใจในการให้บริการด้วยเครื่องฉายรังสีแบบเกลียวหมุนหรือว่า thermotherapy การนำเครื่องฉายรังสีแบบเกลียวหมุนที่มีประสิทธิภาพด้านความเร็วและความแม่นยำทันสมัยที่สุดในปัจจุบันนี้เข้ามาให้บริการสำหรับผู้ป่วยมะเร็งถือเป็นกิจกรรมที่ตรงกับพันธกิจของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ในการยกระดับสุขภาวะของมนุษยชาติอย่างยั่งยืนนะครับการที่คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เพิ่มเครื่องฉายรังสีแบบเกลียวหมุนนี้ทำให้ประสิทธิภาพการรักษาบริการให้ดีขึ้นทั้งในด้านผลลัพธ์ของการรักษาพยาบาลความรวดเร็วในการให้บริการด้วยศักยภาพของเครื่องฉายรังสีแบบเกลียวหมุนนี้สามารถรักษาได้อย่างแม่นยำรวดเร็วและเพิ่มอัตราการรอดชีวิตของผู้ป่วยให้มากขึ้น เราพร้อมที่จะก้าวสู่สถาบันที่มีความก้าวหน้าทางรังสีรักษาด้วยเทคนิคการฉายรังสีแบบเกลียวหมุนนี้จำนวนมากที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้